สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers Season ที่ สี่ นะคะ กับการเล่น พี วี พี ซึ่งตอนนี้อยู่ใน Platinum สาม แล้ว เมื่อไหร่เราจะ เลิกอยู่ใน loop ที่แบบ ขึ้น Platinum แล้วพอ reset ก็ตกมาโก แล้วก็พยายามเล่นขึ้น Platinum พอ reset ก็ตกมาโกอีกนะคะ เมื่อไหร่มันจะจบ loop นี้ไปสักทีไม่เข้าใจเหมือนกันนะ <laughs> เบื่อมากนะ มา เพราะฉะนั้นวันนี้เรา คือจริงๆแล้วแบบ หลายคนก็น่าจะไม่ค่อยโอเคกับระบบ พี วี พี ตอนนี้ป่ะ คือไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนอื่นคิดยังไงแต่ว่ากูว่ามันแบบ มี work เปล่าวะ เนอะ มา คนนี้ละกัน จัดไป เอา guardian กากๆเราไปด้วยนะ จัดไปฮะ เอ้ยเดี๋ยว ทำไมเราถึงมีซินดี้อยู่ตรงนี้วะ วันนี้เนี่ย เปลี่ยนวันนี้เอง ไม่รู้คิดยังไงเหมือนกัน แต่เปลี่ยนเอาซินดี้มาอยู่ตรงนี้ <laughs> ไม่รู้คิดยังไง อยู่ดีๆก็เปลี่ยน เปลี่ยนเอาซินดี้มาอยู่ตรงนี้แทน ไม่ ไม่รู้เหมือนกันเกิดอะไรขึ้น งง งงตัวเองเนี่ย มาดูซิว่าการเอาซินดี้มาไว้ตรงนี้จะช่วยอะไรได้ไหม ไม่น่าได้ <laughs> ผมไม่เห็นซินดี้อยู่เลยแล้วจะตายหมดแล้ว เพื่อ ฉันเอาซินดี้มาเพื่ออะไร อ้าว โดนพัดเบย ไปฮะ วิ่งฮะ เวฟ เอ้า ฟีดตูอีก ยิงไปก่อน เออ ฟีดทำไม ฟีดทำไม ฟีดฉันทำไม ตายซะ ตายซะ เฮ้ย ต้องมีลม นี่แน่ <laughs> กด กดออโต้ได้ไหมมึนหัวมาก ถามว่า เอ่อ หาย หายหรือยัง นี่ยังนะ ยังเป็นไข้อยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็เสียงก็ยังแตกอยู่อย่างที่เห็นนะคะ ถ้าแบบเสียง ที่อ่านออกไปมันแตกมากก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่แบบมันไม่ไหวจริงๆนะช่วงนี้ ทำไมตัวมันออกมาช้าๆแปลกๆ แปลกๆ ทำไมช้าแปลกๆ ทำไมมันดูแปลกๆ รู้สึกแบบ ยิงไม่เข้าแปลกๆ ทำไมเนี่ย ทำไมเนี่ย ทำไมอ่ะ หรือคิดไปเองวะ พี่เอกเหรอ แล้วมันก็ตายนี่ แต่ทำไมรู้สึกมันช้า อ้าวชนะ มามะ มามา เรามาหาคนที่เราน่าจะชนะได้กันดีกว่านะคะ สองพันหก เอ้ย เขาน้อยกว่าเราเนาะ น่าจะได้ คนนี้น่าจะ น่าจะพอได้ เอ๊ะ ฉันจะเปลี่ยนซินดี้ไปไว้ทีมหลังเหมือนเดิมดีไหมเนี่ย ไม่รู้อะไรดลใจวันนี้ที่แบบ <laughs> เอาซินดี้มาไว้ตรงนี้ ทำไมเนี่ย จำไม่ได้แล้ว อะไรดลใจก็ไม่รู้ น่าจะเป็นเพราะรู้สึกว่ามันเรียกออกมาได้เร็วมั้ง ก็เลยเอา ก็เลยเอานางออกมา ไว้ ไว้ทีมแรกหรือเปล่า น่าจะ แต่นางตัวบางอ่ะ ดูดีนางตายไปแล้วเนี่ย เออ นางตัวบาง แล้วก็อีกอย่างคือไม่ได้ใส่หลบอะไรให้นางเลยค่ะ นางเป็นสาย สายอัดป้อม ซินดี้สายอัดป้อม ไป จัดไปอัพยาวๆ อัพยาวๆ ไม่พัดใช่ไหม ไม่พัดฉันก็ยื้ออยู่อย่างนี้แหละ ฉันก็จะยื้ออยู่อย่างแง่ จัดไป ไม่พัดเหรอ อ้าว นางเริ่มฟีดแล้ว เดี๋ยวนางน่าจะพัด ไม่พัดสักที จะพัดไหม แกไม่พัดฉันจะพัดแล้วนะ หรือยังไงดี อ้าว กระเด้งอยู่ กระเด้งอยู่ อ้าว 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 กระเด้งนะ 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 ยิงสิ นี่แน่ <laughs> ยิงถึงฐานแฮะ เอาละ เดี๋ยวนางต้องพัดแน่ นางพัดแน่ อ้าว <laughs> ไม่พัดแฮะ หุย คนนี้นี่ สองพันเก้าเลยเหรอ ต้องโหดแน่เบย เล่นดีไหมอะ จัดไป การเดียนนี่เอาไป เอาไปงั้นๆนะ เอาไปขำๆจริงแล้วอะ ไม่ได้แบบช่วยให้ชีวิตอะไรดีขึ้นเท่าไหร่ เอาไปขำๆ ไปงั้นเอง เกลียดอันตรงที่แบบนางเอา ไม้กระดานมากั้นเนี่ย เบื่อจุง อย่าเอา เอ้า เร็วไปปะ เดี๋ยวดิ รีบไปไหนเนี่ย อย่ารีบได้ไหม เอาตัวมาฮะ เอาตัวมาฮะ เอาเจ้า ฟีดเหรอ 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 เราก็ฟีดเป็นนะ แต่เดี๋ยวก่อน เรายังไม่ฟีดหรอก แป๊บนึง เอายิงอีก อือหือ ทุกอย่าง ทุกอย่าง อ่ะใส่มาให้หมด ใส่มาให้หมด เอา อะไรอะ อะไรอะ งงเลย บวกยี่สิบแปดเฉย <laughs> เกิดอะไรขึ้น คนที่แล้วที่มีการให้เปิดโหวตนะคะ ว่าจะปั้นตัวอะไรดีระหว่างแมวอ้วนกับเจมส์ใช่ป่ะ ซึ่งผลโหวตของเจมส์เนี่ยก็แบบทะล้น ทะล้นคืออะไรวะ <laughs> ล้นทะลัก ถล่มทลาย <laughs> ถล่มทลายมาก คือเจมส์นี่แบบทุกคนอยากให้ปั้นเจมส์นะคะ ก็ ก็คิดไว้แล้วล่ะว่าน่าจะ น่าจะปั้นเจมส์แต่ว่า ก็ <laughs> ถ้าสมมติว่าจะปั้นเจมส์แล้วจะเอาตัวอะไรออก นี่แหละประเด็น เออ ถ้าปั้นเจมส์จะเอาตัวอะไรออก เดี๋ยวเราจะเปิดให้โหวตอีกรอบ <laughs> ว่าถ้าปั้นเจมส์จะเอาตัวอะไรออก ก็อย่างที่เห็นนะคะว่ากูกูมีบาโปเซดอนซินดี้ เสือขาว มีเอ็ดเวิร์ด มีลูกะนะคะ มีโคนี่ครีเอเตอร์ มีน้องมะนาว มี เอ่อ ลิซ่า มีมิกุ แล้วก็มีน้องโคนันนะคะ อันนี้เราต้องเปิดโหวตอีกใช่ไหมว่าถ้าเราจะปั้นเจมส์ตัวไหนจะต้องออกไป ตันตันตัน เรามาโหวตกันนะคะ เดี๋ยวจะให้โหวตด้านมุมขวาเหมือนเดิมนะคะ <laughs> ไปฮะ ฮึบ เอากดผิด จะกดเสือขาวไปกดซินดี้ ปัดทอ เอาแล้วไง การกดผิดนี่จะทำให้ ชีวิตเปลี่ยนหรือเปล่า <laughs> การกดผิดจะทำให้ชีวิตเปลี่ยนหรือเปล่า ชีวิตจะเปลี่ยนหรือเปล่า ไม่นะ เฮ้ย วิ่งกลับฮะ วิ่งกลับจ้า นี่แน่ อัดไปฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มี ทุกสิ่งทุกอย่างที่มี อัดไป โอ้ยยุงกัด <laughs> อัดไปจ้า เย่ รู้สึกว่าตีเขาไม่ค่อยเข้า ใช่ รู้สึกว่าตีเขาไม่ค่อยเข้านะ เฮ้ยอยู่อันดับหนึ่ง แต่ยังไม่ขึ้นแพลตินัมสอง อาจจะขึ้นก็ได้นะ มา มาต่อ อุ๊ย โลโก้คนนี้น่ารักอะ โยชิคิง อันนี้เหมือนเบอร์เกอร์คิง แล้วก็อันนี้เหมือนเบอร์เกอร์คิงเลย <laughs> แต่อันนี้เป็นโยชิคิงนะ ไปทำกุ๊กกูคิง <laughs> ทำกุ๊กกูคิงบ้างดีกว่า <laughs> น่ารักจังเลย เอาเอาเอาซื้อซื้อชอบ <laughs> กุ๊กกูคิง ต่อนะคะ เราเล่นได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอ้ยเราสองเจ็ดอ่ะ เราควรจะเล่นกับคนแบบ สองหก สองเจ็ด อะไรอย่างงี้ปะ สองหก นี่ไง จัดไป มา ฟินิกซ์ เราไปตายด้วยกันเถอะ ไปฮะ วิ่งไปแล้ว โดนอะไรมาเนี่ย เอาน้องมะนาวมา น้องมะนาว เอาโคนนี่มาด้วย โคนนี่ โคนนี่นี่จะเดินมาถึงไหม จะตายก่อนปะ ไม่ได้อัพผลึกเลย ผลึกจ๋า ขออัพหน่อย เอ้ย อะไรเนี่ย จะรีบ รีบปะเนี่ย รีบ หยุดแป๊บ ไปฮะ วิ่งไป วิ่ง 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 เออ นี่แน่ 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 ยัด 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 ยัดทุกอย่าง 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 เออ ทำไมรู้สึกตีเขาไม่ค่อยเข้าวะ <laughs> ทำไมถึงรู้สึกตีเขาไม่ค่อยเข้า จริงเราก็มีตัวที่โจมตีเป็นล้านนะ ชนะ ถ้าถามว่าซินดี้โหดไหม ซินดี้ค่อนข้างโหดอยู่นะคะ เฮ้ย แพลตินัมสองน้ำตาจะไหล นี่ดูดิ พอขึ้นแพลตินัมสองกระโดดมาอยู่ที่อันดับสี่สิบห้าเลยอะ เฮ้ย แล้วก็ลองดูนะ แพลตินัมสองอ่ะ อันดับหนึ่งอ่ะ สองพันเก้า ซึ่งห่างกับเราอ่ะไม่เท่าไหร่ คือเนี่ยลองดูดิอันดับใกล้ๆกันน่ะ คะแนนพอกันหมดเลยห่างกันแค่คะแนนเดียวเองค่ะ เนี่ยสองเจ็ด สองเจ็ด เนี่ยสองเจ็ดไปจนถึงประมาณแบบ หลายสิบอันดับมาก พอๆกันหมดเลย คือถ้าสมมุติว่าเราแบบชนะอีกสักคนนะ พวกกูว่าน่าจะ น่าจะแซงขึ้นไปได้ได้เยอะอยู่นะ เออ อ่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆที่ติดตามด้วยนะคะ วันนี้โอ้โหต้องลาไปแล้วนะคะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Line Ranger ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ฝากกดกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
That's okay, baby, only words bleed.